ทางทีมของ Channel Karen HateBerry Channel เนี่ยเขามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมาจากแฟนคลับ มาจากแรงสนับสนุนของ คุณผู้ชม supporter คนที่
แล้วก็ของลูกค้า
ติดตามรวมถึงลูกค้าด้วย ที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ค่ะ
จริงๆน้องๆดีใจนะคะที่ได้รับแรงสนับสนุนเยอะอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทุกคนสนับสนุนมาค่ะเรา return กลับสู่สังคมค่ะ
อืม
เราอยากทำให้อยู่แล้วนะคะสิ่งที่สนับสนุนทุกอย่าง
อืมอืม แสดงว่าอย่างขอโทษอย่างเงิน3 ล้านนี่ก็คือมาจาก ช่องแล้วก็สปอนเซอร์ที่คน donate เข้ามา
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยนะคะคนไม่ได้ donate ค่ะอันนี้เป็นเงินส่วนตัวของน้องที่ได้จากการทำงานนะคะ
หมายถึงทำงานจากช่องหรือว่า
ใช่ค่ะทำงานที่มาจากลูกค้ามาจากและการ
ใช่
subscribe ทุกอย่างเนี่ยค่ะนี่เป็นเงินส่วนตัวของน้องค่ะแล้วเราก็มาเอามาบริจาคไม่ได้มาจากการเรี่ยไรจริงๆแล้วน้องทำงานไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงินค่ะ
เป็นเงินส่วนตัวของน้องค่ะ
อืม
น้องอยากทำด้วย passion แล้วน้องตั้งใจค่ะ
อืมอืมเราดีใจมากดีใจมากแค่ไหนเพราะเมื่อวานภาพมันออกไปหลายคนยิ้มรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดกับด้อมนี้
โอ้โห
ด้อมใจฟู
ก็มีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ที่ทำสิ่งดีๆ และน้องก็ย้ำเสมอว่าสำคัญที่สุดเลยเนี่ยสิ่งที่ดีที่ออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าได้แรงสนับสนุนจากแฟนๆทุกคนครับ
อืมแสดงว่าน้องก็โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
happy มากน้องเป็นคนคิดเองครับน้องเป็นคนคิดเอง เขาเล่น HateBerry นะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็ต้องขอบคุณทุกแรงสนับสนุนนะครับขอบคุณ แรง support ทั้งคนที่ติดตามแล้วก็คนที่ดูยอดวิวที่มันเพิ่มขึ้นเหล่านี้ล้วนเป็นแรงบันดาลเริ่มเป็นกำลังใจให้น้องได้มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆรวมถึงทำสิ่งดีๆคืนกลับสู่สังคมขอบคุณมากๆครับ
ยังไงขอบคุณนะคะ